พรุ่งนี้ต้องขึ้น
เคยเห็นเจ้าของมันเคยห่างรถไหมล่ะ
ไปกัน
เก๋เก๋เปิดไฟด้วย
เป็นยังไงครับ
มันรถของกูกูจะขับ
ลูกเยอะไปหน่อย
จะเปิดไฟหรือไม่เปิดไฟมัน
โอ้ เป็นไงครับบ้านเนี้ย
เย้
คืนเคงบอกพี่ครับคืนเคงดีครับ กระทึกคึกโค
เขาถ่าย
เห็นว่ามี Wi-Fi ครับ
เย้มีไวไฟวันนี้ตาการเล่นสำเร็จ
เออ
เล่นน้ำจะอีกแล้วเย้เย้เราเกมได้ด้วย ต้องแบ่งกันนะเพราะเมื่อวานเล่นไม่เล่นเลย
วันนี้เราพักนี่นะครับ ไม้ทั้งหลัง
ไม่ไม่ ไม่ พรุ่งนี้ตาเจ๊ วันนี้ตา